สวัสดีครับ พบกับ MG Car Care Clinic อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมา ลองใช้ฟังก์ชันหนึ่งที่อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ใช้รถยนต์ของ Maxus 9 ของเราครับ สมมติสถานการณ์เราจอดรถตากแดด อากาศร้อนๆมากๆนะครับภายในรถอุณหภูมิอาจจะสูงอยู่ครับแต่เราต้องการที่จะระบายความร้อนในรถของเราก่อนนะครับ โดยที่เรายังไม่เข้าไปในรถวิธีการง่ายๆนะครับ เราให้เรากดปุ่มปลดล็อกตัวนี้ค้างไว้นะครับเดี๋ยวเรามาลองกดกันนะครับ กดแช่ไว้นะครับ ผมกดแช่ไว้อย่าเพิ่งปล่อยนะครับเนี่ยฮะระบบก็จะทำการเปิดกระจกทั้ง4บานให้นะครับรวมถึงตัว Sun roof ก็จะเปิดให้ด้วย นะครับตอนนี้รถก็จะ มีลมพัด ภายในรถก็จะอุณหภูมิก็จะลดลงครับ เหมือนสถานการณ์เดียวกันสมมุติเราไปจอดรถเสร็จแล้วเราอาจจะมี ผู้โดยสารบางท่านเขาลืมปิดกระจกเราไม่แน่ใจแต่ว่ากระจกทุกบานปิดหรือเปล่าหรือกลัวฝนจะตกไอ้ Sun roof ปิดหรือยังนะครับเรา ก็ใช้ฟังก์ชันเดิมแต่เราใช้วิธีการ กดล็อกค้างไว้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะกดนะครับ กระจกก็จะขึ้นเห็นไหมครับ ทุกบานก็จะถูกปิดสนิทรวมถึงตัว Sun roof ก็จะปิดด้วยอันนั้นเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่เราแน่ใจได้ว่า กระจกไม่ถูกเปิดทิ้งไว้แล้วก็เวลาฝนตกก็ไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะตกใส่ตัว Sun roof นะครับนี่ก็ลองไปใช้ดูนะครับเป็นฟังก์ชันพิเศษที่ทาง Maxus 9มีให้กับผู้ใช้รถของรถยนต์ MG ของเรา ครับสวัสดีครับพบกันคลิปหน้าครับ